ก็ขอเจริญพรนะคุณย่าคุณโยบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ วันนี้ก็บรรยากาศนะ ใกล้จะเย็นนะยังไม่เย็นมากนะตอนนี้มานั่งอยู่ที่บริเวณนะทางขึ้นเขานะทางขึ้นเขานะเห็นไหมอันนี้เป็นทางขึ้นเขานะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายนะอ่ามานั่งอยู่ตรงนี้นะ อ่า ที่นี่นะเมื่อ หลังจากที่ว่าออกพรรษานะออกพรรษาเสร็จแล้วก็มีการทำบุญนะทำบุญตักบาตรนะนะเขาเรียกว่าใส่บาตรเทโวตักบาตรเทโวนะก็ทำกันอ่าเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ดูนะอาตมาก็ดูนะดูในทุกที่นะที่อยู่อยู่ที่ไหนก็ดูที่นั่นนะเขาเรียกว่าอ่าศึกษานะนี่เป็นธรรมะศึกษานะศึกษาไปเรื่อยดูไปเรื่อยนะอ่าที่นี่ ไปเปรียบเทียบนะกับ พื้นที่บางพื้นที่มันก็ต่างกันไปนะแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันนะทำแถว โคราชนะโนนไทยนะแถวแถวโนนไทยนี้แล้วก็ขามสแกแสงเอ้ยไม่ใช่อ่าขออภัยนะขามทะเลสอนะขามทะเลสอโนนไทยแล้วก็ด่านขุนทดนะ ตรงนี้จะแน่นนะ รู้สึกว่าจะแน่นแล้วโนนไทยนี่ก็แน่นนะโนนไทยนี่แน่นแน่นเลยนะแน่นขึ้นไปจน นู่นไป ไปสุดขอบเขตนู่นแหละนะแน่นนะโนนไทยนี่แน่นนะแน่นมากนะอ่าในเรื่องของการการบุญการทานแล้วก็มาด่านขุนทดนะด่านขุนทดนะมาครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ อ่า ขามทะเลสอนะก็จะแน่นกันอยู่เป็นครึ่งครึ่งนะ แต่ก็ ยังไม่ไม่ห่างเหินนะเท่ากับ จุดที่ว่าอยู่ตรงนี้นะอ่าคุณย่าคุณโยมทั้งหลายจุดที่อยู่ตรงนี้เนี่ย อ่าตำบลหนึ่งมารวมที่นี่หมดนะมารวมที่นี่หมด มีพระอยู่ยี่สิบสี่รูปนะยี่สิบสี่รูปนะทั้งตำบลนะแต่ที่บ้านนี้คือว่าก็ทำนะเป็นบ้านใครบ้านมันนะอ่าแล้วแต่สะดวกนะไปไม่ไกลนะแต่ว่าคนที่นั่นเยอะกว่าที่นี่นะเยอะกว่าทั้งตำบลนะวัดเดียวนะเยอะกว่า คนที่นี่ก็คือว่า อ่าประมาณอ่าสองร้อยนะถ้าไม่ถึงสองร้อยก็ขาดอีกนิดหน่อยนะถ้าเกินสองร้อยไปก็นิดหน่อยนะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายเนี่ยที่นี่มันเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เวลามีงานนะมีงาน อ่าสิ่งที่ว่า พระนะพระทำได้นะคุณย่าคุณโยมทั้งหลาย อาตมานี่คือว่าทำได้ก็คือว่าเป็นงานผ้าป่านะการจัดการสถานที่เตรียมวัดเตรียมวาอะไรแบบนี้นะแล้วก็อ่าเป็นวันพระนะวันพระ วันพระนี่ก็ทำความอ่าสะอาดศาลานะไม่ต้องมีใครมาช่วยนะอันนี้ก็คือว่าไม่ต้องช่วยนะอาสนงอาสนะนี่ของโยมของโยมเนี่ยอาตมาปูให้อาตมาไม่ให้บาปหรอกนะเพราะว่าคนเรานั้นต้องทำมาหากินนะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะแต่ว่าสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่ว่า อาตมาไม่แตะนะไม่ไปแตะเลยก็คือว่า อ่าเป็นกฐินนะ กฐิน อาตมาไม่แตะอาตมาไม่ชักชวนคนเข้ามาทำบุญในเรื่องของกฐินเพราะว่างานกฐินนั้นน่ะนะมันเป็นเรื่องของอ่าคุณญาติคุณโยมนะอ่าเป็นศรัทธาของคุณญาติคุณโยมแต่ทุกวันนี้อ่าก็ให้มองดูนะว่ามันเป็นไปแบบไหน แต่ละถิ่นแต่ละที่นะ มันเป็นไปในแนวทางที่ว่ามันใกล้จะลบนะ บางทีก็อ่าเป็นพระไปหากฐินบ้างนะพูดเรื่องกฐินขอกฐินอะไรแบบนี้สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่ว่าพระจะทำได้นะเพราะฉะนั้นเป็นศรัทธาของโยมนะมันเป็นเรื่องของผ้าผืนหนึ่งนะแต่ว่าผ้าผืนหนึ่งนี้ไอ้บริวารของผ้าเนี่ยมันมีอ่าเป็นจำนวนมากนะมีเป็นจำนวนมาก นะมีมากแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือว่าเป็นไวยาวัจกรวัดเป็นคณะกรรมการวัดนะอืมอันนี้พระก็ไม่เกี่ยวอีกเช่นกันนะพระก็ยังอยู่ที่ว่าเป็นเรื่องของอ่า ผ้าผืนเดียวนะอ่ากฐินนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาก็อ่าจะมาบอกว่าให้พระไปช่วยทำนู่นทำนี่อันนี้ที่จริงแล้วไม่ได้แต่ว่าการที่ว่าจะ อ่า บอกให้บุคคลเหล่านี้เข้าใจก็เป็นไปได้ยากเกิดขึ้นจากอะไรนะอ่าถึงบอกคนแล้วคนไม่เข้าใจนะเพราะว่า ทัศนคตินะ ของบุคคลนะเรียนมาศึกษามาตำราอันเดียวกันนะแต่ว่ามีความแตกต่างกันไปไม่รู้จะแก้ไขแบบไหนนะทั้งทั้งที่ว่ามันมีอยู่มันก็ชัดเจนนะ พระรูปหนึ่งอ่ารับกฐินได้ไหมเดี๋ยวนี้บอกว่าได้ได้ได้ทุกคนก็บอกว่าได้ไปดูแบบไหนก็ไม่รู้นะอ่าไปดูแบบไหนก็ไม่รู้อยากให้ดูใหม่นะนะ อืม สิ่งเหล่านี้พระทำไม่ได้นะเพราะว่าพระบวชมานี่พระไม่ได้มา มาบวชมาเอาเวรเอากรรมนะ บวชมาเพื่อการปฏิบัตินะแล้วก็ไปสู่กะความพ้นทุกข์นะมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้นะ มันต้องทำค่อยๆอะไรที่ว่ารุนๆแรงๆนะทั้งหลายนะมันจะไปได้ไม่ดีคุณย่าคุณโยมทั้งหลาย เพราะว่าอะไร ที่ว่ามันเกิดขึ้นจากอ่าตรงนี้นะมันเป็นสิ่งที่ว่ามันละเอียดนะมันละเอียด อ่าทำไปก็ต้องมีสติมีความคิดนะมีสติมีปัญญาอยู่ตลอดเวลานะ ไม่ใช่ไปทำอันนู้นก็พลาดอันนี้ก็พลาดนะเลยเป็นกระด่างกระดอนกระท่อนกระแท่นนะอันนี้อันนี้ไม่เข้าใจนะบางคนก็เข้ามาก็ปรามาสด้วยนะปรามาสพระด้วย นะ ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้อย่างนี้นะมันหมดแล้วนะ การทำบุญนะการที่ว่าเข้ามา จิตใจสกปรกนะเข้ามามันก็ได้บาปมามันไม่ได้บุญหรอกนะ อืมสกปรกนะได้บาปใจเราล้างกว่าจะสะอาดนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นรู้ไว้ด้วยว่าเรื่องการกฐินนะเป็นเรื่องของคุณญาติคุณโยมนะเป็นเรื่องของอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทนะที่ว่ามีศรัทธานะน้อมนำกฐินนี้เข้ามาทอดนะภายในวัดนี้ให้กับพระภิกษุสงฆ์นะที่ว่าอยู่จำพรรษานะ ท่วนไตรมาสนี้นะในอาวาสนี้นะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายมันเป็นแบบนี้นะแล้วทีนี้ก็มันจะมีข้อบัญญัติเอาไว้นะไอ้ข้อบัญญัตินี้นะมันมีไว้ไอ้ข้อบัญญัติคือหมายถึงว่ามีเอาไว้ห้ามละเมิดนะอย่าไปละเมิดถ้าละเมิดข้อบัญญัตินี้ไปแล้วนะอืมมันเดาะทันทีนะอ่าอยากจะบอกให้ไว้ว่ามันเดาะนะมันเดาะนะแล้วก็ ทุกปีทุกปีต่อมาก็มาทอดกฐินเดาะกันนะกฐินเดาะนะทอดกฐินเดาะนะ นะก็พิจารณาดูเอานะมันเป็นไปตามที่ว่าอ่าได้บัญญัติเอาไว้หรือไม่นะถ้ามันไปปีนนะปีนอันนี้ไปมันก็นะ เป็นอ่าเดาะทันทีนะเป็นกฐินที่ว่าไม่บริสุทธิ์ให้ไปศึกษาในเรื่องของกฐินนะเพราะว่ามีอยู่มามากมายนะหลาย หลายหมวดหลายตอนเลยนะกฐินนี้ไม่ว่าคนจะที่ว่าจะนำมาทอดนะทอดกฐินนี้แล้วก็เรื่องอานิสงส์ของการทอดกฐินนั้นมันเป็นอย่างไรนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายต้องไปศึกษานะต้องไปดูนะเพราะว่าทุกวันนี้ ผู้ที่ว่าเดินเข้ามานี้ ก็ มาเป็นพระ นะ แล้วก็ เป็นแบบประเภทว่าหิวบุญซะแล้วนะไอหิวบุญเนี่ยมันไม่ได้บุญนะเออ อะไรก็ตามนะอ่าถ้ามันหิวนะหิวก็คือว่าปากหิวนะเออตามใจปากไปนะแต่ว่า ไอ้ถ้าว่าหิวอยากนะนะไอ้อยากนะไอ้ความอยากนะ อันนี้ไม่ไม่มีที่สิ้นสุดนะไอ้หิวอันนี้นะหยุดไว้เลยนะอย่าไปหิวเลยนะอืมหิวก็คือว่ามีความจำเป็นนะต้องบริโภคนั่นบริโภคนี่ก็บริโภคไปนะ แต่หิวด้วยความอยากนะมันอยากสารพัดนะไอ้อยากสารพัดเนี่ยหยุดอยากก็ไว้ซะดีกว่านะแล้วก็ ทำในสิ่งที่ว่ามันถูกต้องนะดีงามนะ อันนี้ก็คือว่ามาดูเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะท้องถิ่นนะขนบธรรมเนียมนะเป็นประเพณีนะอย่างนี้มันก็เป็นประเพณีนะเป็นประเพณีของชาวพุทธไปเสียแล้วนะเพราะฉะนั้นทำให้มันงามๆนะทำให้มันดีๆนะอย่าทำให้มันด่างอย่าทำให้มันผิดนะข้อบัญญัตินะที่ว่า พระองค์ได้บัญญัติเอาไว้แล้วนะบัญญัติเอาไว้แล้วสงสัยไปหาดูนะถ้าจะมาเล่าคงจะไม่จำนะถ้าหาดูเนี่ยอ่านไปเนี่ยมันแม่นนะเปิดอยู่หน้านั้นหน้านี้นะเล่มนั้นเล่มนี้นะเปิดดูศึกษาดูนะแล้วก็จะเข้าใจไปเองนะไม่เห็นมีอะไรต้องยากเลยไม่ใช่เข้ามามา หลวงพี่ไปช่วยนู่นหน่อยหลวงพี่ไปทำอันนี้หน่อยหลวงพี่ไป ช่วยนู่นหน่อยนะแม้แต่เห็นนะนะเห็น กฐินนะ แม้แต่เห็นก็ยังไม่ได้ อย่างนั้นเขาจะเรียกว่าต้องซุกต้องซ่อนเข้ามาเหรอนะเออคุณญาติคุณโยมทั้งหลายเขาไม่ให้เห็นกฐินเขาเลยนะถ้าคนที่ว่าเขาอันนี้จริงๆนะกฐินเขานี้นะอ่าไม่ได้นะเพราะว่าเขากลัวได้กฐินไม่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้นะต้องไปศึกษานะอ่าไปศึกษานะแล้วก็จะเข้าใจเองนะอ่าเดี๋ยวจะหาว่าอ่า พระบอกไปอย่างนั้นอย่างนี้อ่าไม่ช่วยตรงนั้นไม่ช่วยตรงนี้ อันนี้ก็สิ่งไหนที่ว่าเป็นหน้าที่ของโยมโยมก็ทำไปนะเป็นศรัทธาของโยมนะอ่าคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนี่ความรู้เล็กๆน้อยๆนะต้องศึกษาเอานะอ่าอาตมาภาพก็ขอเจริญพร